สำหรับคนที่เกิดวันอังคาร การงาน งานที่ทำอยู่อาจจะไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่ค่ะ มีเรื่องมีอุปสรรคให้แก้ไขอยู่ตลอด แต่ตัวเราเป็นคนเก่งนะคะ มีทักษะความสามารถทำให้สามารถแก้ไขปัญหาดังกล่าว ให้ลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะ เรื่องงาน ถ้ามีบางอย่างที่ทำให้งานหรือธุรกิจของคุณเกิดหยุดชะงัก ไปต่อไม่ได้ หรือมีเหตุบางอย่างให้งานของคุณไม่พัฒนาเท่าที่ควร ขอให้ลองกลับมาทบทวนนะคะ ถึงข้อผิดพลาด ดูรายละเอียดปัญหาที่เกิดขึ้น แล้วก็พยายามหาทางแก้ไข ลองจัดการแก้ไขด้วยตัวเราเองก่อนค่ะ แต่ถ้ารู้สึกว่าไม่สามารถจัดการปัญหาได้ ให้หาคนที่มีความรู้ มีประสบการณ์ในงานนั้นๆนะคะ มาช่วยแก้ปัญหา หรือขอคำปรึกษาจากเขาค่ะ แล้วงานของคุณก็จะสามารถผ่านปัญหาเดินหน้าต่อไปได้ค่ะ การเงิน ช่วงนี้สถานการณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก เพราะว่าอาจจะมีเรื่องของการใช้เงินแบบปัจจุบันทันด่วน ต้องเสียเงินกับเรื่องที่ไม่ควรจะเสีย จ่ายแบบไม่ค่อยเต็มใจ อาจจะเป็นการจ่ายแบบจำยอมหรือโดนบังคับ หรือไม่ได้คาดคิดมาก่อน ระวังอย่าไปค้ำประกันให้ใครนะคะ และอย่าให้ใครยืมเงินนะคะ ถ้าไม่อยากมีปัญหาภายหลัง ความรักคนมีคู่ ความสัมพันธ์ไปได้ด้วยดีค่ะ มีช่วงเวลาที่ได้อยู่ด้วยกัน มีการพึ่งพาอาศัยกัน ดูแลกัน หรือได้เดินทางท่องเที่ยวด้วยกัน ถือว่ามีแนวโน้มไปในทางที่ดีค่ะ ความรักสำหรับคนโสด ความสัมพันธ์อาจจะดูซับซ้อน การจะได้คบใครคนใดคนหนึ่ง ระวังจะเป็นแค่ตัวสำรองนะคะ เพราะฉะนั้นต้องดูให้ดีๆนะคะ ว่าเขาคนนั้นมีแฟนหรือมีครอบครัวหรือยัง ระวังความรักความสัมพันธ์ที่มันคลุมเครือไม่ชัดเจน ระวังต้องเสียใจภายหลัง จะตัดสินใจคบใครต้องคิดให้ดี ใช้เหตุผลประกอบ อย่าปล่อยให้อารมณ์พาไปอย่างเดียวนะคะ ในเรื่องของสุขภาพ ระวังเรื่องของโรคหัวใจ โรคความดัน ถ้าใครเป็นความดันสูง หรือเป็นความดันต่ำก็ต้องระวังด้วยนะคะ แล้วก็ระวังเรื่องของการเดินทาง เกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุไว้ด้วยนะคะ โชคลาภ ดวงโชคลาภยังไม่เปิดเท่าที่ควร มีโอกาสที่จะผิดหวังสูง แต่เหมือนช่วงนี้จะมีความสัมพันธ์เกี่ยวเนื่องกับของเสียของพัง ถ้าในบ้านคุณมีอะไรชำรุดเสียหายต้องซ่อมแซม ก็ให้เล่นเลขนั้นนะคะ เช่นมือถือเสีย ก็ให้ซื้อเลขเบอร์มือถือ เช่นรถเสียก็ให้ซื้อเลขทะเบียนรถแบบนี้นะคะ ลองเสี่ยงดูนะคะ